ท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามาดู ทิฎฐิ หรือทฤษฎี ที่แปลว่าความเห็น ที่อยู่นอกพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นมิจฉาทิฎฐิ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าอาทิจจสมุปันนิกะทิฎฐิ สองซึ่งทิฎฐินี้มีอยู่สองประการด้วยกันนะครับ ได้แก่ความเห็นของสมณพราหมณ์สองจำพวก ซึ่งเห็นว่าตนและโลกนี่ เกิดขึ้นมาลอยๆไม่มีสิ่งใดเป็นต้นเหตุ คือจำพวกที่หนึ่งจุติมาจากอสัญญีพรหม อันนี้เป็นพรหมโลกนะครับที่ชื่อว่าอสัญญีพรหมเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอสัญญีพรหมนี่ก็คือพรหมที่ไม่มีสัญญาคือไม่มีจิต มีแต่ร่างกายเท่านั้น แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ได้ออกบวช ได้ปฏิบัติสมาธิแล้วระลึกได้ถึงความเกิดขึ้นแห่งสัญญาที่ทำให้จุติจากพรหมโลกนั้นเท่านั้น ระลึกเลยกว่านั้นก็ไม่ได้คือได้แค่นั้นนะครับเขาจึงกล่าวว่าตนเองและก็โลกเนี่ยเกิดขึ้นมาลอยๆเพราะเมื่อเราไม่ได้มาเคยมีมาเวลานี้เราก็ชื่อว่าไม่มีแล้วเพราะเราสงบแล้วเพราะเรา แก่ถ้วนแล้วเมื่อเขาเห็นอย่างนี้จึงได้บัญญัติว่า ตนเอง แล้วก็โลกเนี่ยเกิดขึ้นมาลอยๆส่วนพราหมณ์จำพวกที่สองเนี่ยตรึกตรองเอาเองแล้วก็บัญญัติว่าตนและโลกเนี่ยเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับมี อ่ะมีสองประเภทนะฮะมีสองประเภทบัญญัติขึ้นโดยพราหมณ์สองคนนั่นก็คืออาทิจจสมุปปันนาปันนะปันนิกะทิฏฐินะฮะ คราวนี้อีก ทิฏฐิอีกจำพวกหนึ่งครับก็คือว่าสัญญีวาททิฏฐิ ซึ่งมีอยู่สิบหกนะฮะ สัญญีวาททิฏฐิเนี่ยที่มีสิบหกอย่างเนี่ย ก็เป็นความเห็นของสมณพราหมณ์สิบหกจำพวกนะครับ คือจำพวกที่หนึ่งเห็นว่าผู้ที่สำเร็จ กสิณรูปหนึ่งที่เห็นว่าผู้สำเร็จรูปสมาบัติหนึ่งที่เห็นว่าผู้สำเร็จ ทั้งกสิณรูปและอรูปสมบัติหนึ่งที่เห็นว่าผู้ไม่สำเร็จกสิณรูปและอรูปสมบัติหนึ่งที่เห็นว่าผู้ที่ถือว่าโลกมีที่สุดที่เห็นว่าผู้ที่ถือว่าโลกไม่มีที่สุดหนึ่ง ที่เห็นว่าผู้ถือว่าโลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่หนึ่งที่เห็นว่าผู้มีสัญญาอันเดียวคือมีจิตอันมีอารมณ์อันเดียวหนึ่ง ที่เห็นว่าผู้ที่มีสัญญาต่างๆกันคือมีจิตไม่มีอารมณ์เป็นอันเดียวหนึ่ง ที่เห็นว่าผู้ที่มีสัญญาน้อยคือเจริญกสิณได้น้อยหนึ่ง ที่เห็นว่าผู้ที่มีสัญญามากคือเจริญกสิณได้มากหนึ่ง ที่เห็นว่าผู้ที่มีสุขอย่างเดียวเหมือนกับพวกพรหมที่เกิดในชั้นฌาน หมวดสามหมวดที่หนึ่ง หมวดสี่หนึ่งที่เห็นว่าผู้ที่มีทุกข์อย่างเดียวคือพวกเกิดในนรกหนึ่งที่เห็นว่าผู้ที่มีทั้งสุขและทุกข์คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งที่เห็นว่าผู้ที่ไม่มีสุขและทุกข์คือผู้เกิดในชั้นเวหัพพลพรหมหนึ่งทั้งสิบหกพวกนี้ตายแล้วเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนเมื่อเห็นอย่างนี้จึงได้บัญญัติตนและก็โลกว่าตายแล้วมีสัญญาและมีจิตวิญญาณ นี่ก็เป็นอีกพวกหนึ่งนะครับ เราไปดูทิฏฐิอีกพวกหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็คือสัญญีวาทะก็คือพวกที่จำได้ นะครับ ต่อไปจะเป็นอสัญญีวาทะทิฏฐิซึ่งมีแปดนะครับมีอยู่แปดประเภทมีแปดจำพวกด้วยกันนะครับ ได้แก่ความเห็นของสมณพราหมณ์แปดจำพวกซึ่งบัญญัติว่าคนสัตว์ตายแล้วไม่มีสัญญา คือไม่มีจิตวิญญาณสมณพราหมณ์แปดจำพวกนั้นจำพวกที่หนึ่งเห็นว่าผู้สำเร็จกสิณรูปตายแล้วไม่มีสัญญาจำพวกที่สองเห็นว่าผู้สำเร็จอรูปสมาบัติตายแล้วไม่มีสัญญา จำพวกที่สามเห็นว่าผู้ที่สำเร็จกสิณ และอรูปสมาบัติตายแล้วไม่มีสัญญาพวกที่สี่เห็นว่าผู้สำเร็จกสิณรูปก็ไม่ใช่ผู้สำเร็จอรูปสมาบัติก็ไม่ใช่ตายแล้วไม่มีสัญญาจำพวกที่ห้าเห็นว่าผู้ถือว่าโลกมีที่สุดตายแล้วไม่มีสัญญาจำพวกที่หกเห็นว่าผู้ถือว่าโลกไม่มีที่สุดตายแล้วไม่มีสัญญา พวกที่เจ็ดเห็นว่าผู้ที่ถือว่าโลกมีที่สุดด้วยไม่มีที่สุดด้วยตายแล้วไม่มีสัญญาพวกที่แปดเห็นว่าผู้ถือว่าโลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ตายแล้วพวกนี้ไม่มีสัญญา เรามาดู พวกที่บัญญัติทิฏฐิต่อไปอีกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ เรียกว่าพวกเนวสัญญีนาสัญญีทิฏฐิ มีอยู่แปดครับแปดจำพวกนะฮะซึ่งได้แก่พวกนี้คือพวกที่ เห็น สมณพราหมณ์แปดจำพวกที่มีความเห็นว่า คนสัตว์ตายแล้วมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่สมณพราหมณ์แปดจำพวกนั้นได้แก่จำพวกที่เห็นว่าบุคคลแปดชนิด มีผู้สำเร็จ รูปกสิณเป็นต้นนั้นเนี่ยตายแล้วไม่มีสัญญา พวกอุเฉกทิฏฐิก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ พวกอุเฉกทิฏฐิเนี่ยมีอยู่เจ็ดได้แก่ความเห็นของสมณพราหมณ์เจ็ดจำพวกซึ่งเห็นว่าคนสัตว์ตายแล้วขาดสูญ คือจำพวกที่สองเห็นว่าผู้ที่เกิดจากมารดาบิดาตายแล้วขาดสูญจำพวกที่สองค้านว่าไม่ใช่แล้วกล่าวว่าผู้ที่มีลูกเป็นทิพย์ท่องเที่ยวอยู่ในกามกินอาหารเป็นคำคำต่างหากตายแล้วขาดสูญพวกที่สามค้านว่าไม่ใช่ผู้ที่มีรูปเป็นทิพย์สำเร็จด้วยใจมีอวัยวะน้อยใหญ่พร้อมมีอินทรีย์ไม่เลวทรามต่าง ก็ตายแล้วเนี่ยขาดสูญ พวกที่สี่ก็ค้านขึ้นมาว่าไม่ใช่ผู้ที่สำเร็จอรูปฌานชั้นที่หนึ่งต่างหากตายแล้วขาดสูญพวกที่ห้าค้านว่าไม่ใช่ผู้ที่สำเร็จอรูปฌานชั้นที่สองต่างหากตายแล้วเนี่ยขาดสูญ พวกที่หกค้านว่าไม่ใช่ผู้ที่สำเร็จอรูปฌานชั้นที่สามต่างหากล่ะตายแล้วจึงจะขาดสูญ พวกที่เจ็ดก็ค้านว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้สำเร็จรูปฌานชั้นที่สี่ต่างหากตายแล้วขาดสูญนี่คือเจ็ดจำพวกที่เห็นว่าศูนย์นะครับก็เรียกว่าพวกอุเฉททิฏฐินะครับ ส่วนทิฏฐธรรมนิพพานนิทิฏฐินะฮะทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิมีอยู่ห้านะฮะซึ่งได้แก่ความเห็นของพวกสมณพราหมณ์ในห้าจำพวกซึ่งเห็นว่านิพพาน ปัจจุบันคือจำพวกที่หนึ่งก็เห็นว่าความสุขเป็นนิพพานปัจจุบันพวกที่สองค้านว่าไม่ใช่ เพราะธรรมดาความสุขย่อมเป็นของไม่เที่ยงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าใจความพิไรรำพันความทุกข์ใจความน้อยใจความดับใจส่วนปฐมฌานอันปราศจากกามคุณซึ่งมีแต่วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาต่างหากเป็นนิพพานในปัจจุบัน คนที่สามก็ค้านว่าไม่ใช่ เพราะปฐมฌานเนี่ย ยังเป็นของหยาบโดยเหตุ ว่ายังมีวิตกวิจารอยู่ส่วนทุติยฌานอันไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติสุขอันเกิดจากสมาธิต่างหากเป็นนิพพานในปัจจุบัน คนที่สี่ค้านว่าไม่ใช่เพราะทุติยฌานยังหยาบโดยเหตุว่ายังมีปิติอยู่ส่วนตติยฌานเนี่ยอันไม่มีปิติมีแต่อุเบกขาสติสัมปชัญญะและความสุขต่างหากเป็นนิพพานในปัจจุบัน คนที่ห้าก็ค้านว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะตติยฌานเนี่ยยังหยาบด้วยเหตุว่ายังมีสุขอยู่ส่วนจตุตฌานเนี่ยอันไม่มีสุขไม่มีทุกข์เป็นของบริสุทธิ์ด้วยอุเบกขาและสติต่างหากล่ะที่เป็นนิพพานในปัจจุบัน ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกเหตุ ของทิฏฐิหกสิบสองขึ้นประกาศอย่างนี้แล้วก็จึงได้แสดงว่า แสดงธรรมนะฮะต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตย่อมรู้จักทิฏฐิหกสิบสองนั้นและรู้จักว่าพวกถือทิฏฐิเหล่านั้นย่อมมีความคิดอย่างนั้นอย่างนั้นทั้งรู้ยิ่งไปกว่านั้นอีกจึงไม่ถือมั่นทิฏฐิเหล่านั้นเมื่อไม่ถือมั่นก็รู้ความดับเฉพาะตัวแห่งทิฏฐิเหล่านั้นรู้จักความเกิดขึ้นความดับไปความสุขความทุกข์ความสลัดออกจากเวทนาทั้งหลายตามความเป็นจริงจึงหลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวง ภิกษุทั้งหลายทิฏฐิทั้งหกสิบสองนี้แล เป็นธรรมอันลึกซึ้ง ยากที่จะเห็นได้ ยากที่จะรู้ได้ เป็นของสงบ เป็นของประณีต เป็นของตรึกตรองเอาเองไม่ได้ เป็นของละเอียด เป็นของบัณฑิตรู้ ซึ่งตถาคตเจ้ารู้ยิ่งเห็นจริงด้วยตนเองแล้ว ประกาศออกไป อันทำให้คนทั้งหลายสรรเสริญพระตถาคตเจ้าได้ตามความเป็นจริง พระพุทธองค์ตรัสสรุปประมวลให้เห็นดังนี้แล้ว ก็ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกสมณพราหมณ์ที่ถือทิฏฐิทั้งหกสิบสองนั้น ล้วนแต่เป็นพวกไม่รู้ไม่เห็น ตกอยู่ในอำนาจตัณหา เป็นพวกสะดุ้งดิ้นรนทั้งนั้น อันเป็นเหตุเกิดขึ้นมาจากสัมผัส อันก่อให้เกิดเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสา ส่วนภิกษุในพระพุทธศาสนานี้ย่อมรู้จักความเกิดขึ้น ความดับไป สุขทุกข์ ความสลัดออกแห่งธรรมทั้งหก มีผัสสะเป็นต้น เรียกว่าเป็นผู้รู้ยิ่งกว่าสมณพราหมณ์พวกนั้น ส่วนสมณพราหมณ์พวกนั้นย่อมเป็นผู้ตกอยู่ในข่ายแห่งทิฏฐิหกสิบสอง อาศัยอยู่จมอยู่ในทิฏฐิหกสิบสองนั้น เหมือนกับปลาที่ติดอยู่ในข่ายของพรานฉะนั้น ในที่สุดนะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าท้ายที่สุดของทิฏฐิ ซึ่งถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดเนี่ยนะครับ พระพุทธองค์เพื่อที่จะให้ ผู้ฟังหรือให้ภิกษุได้เข้าใจ นะครับ ก็ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องของ พระเจ้าภูริทัตโพธิสัตว์เนี่ยนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังตั้งแต่สมัยที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าภูริทัตนะครับ แล้วเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงเรื่องของความเห็นทั้งหลาย ที่น้องชายของภูริทัตเนี่ย ได้พรรณนาความวิเศษของพรหมของพราหมณ์นะครับ ซึ่งมันเกินความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ภูริทัตก็เลยต้องขึ้นมาอธิบายเองตอนนั้นเป็นพระโพธิสัตว์นะครับว่าความเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องยังไง จนกระทั่ง พระอรรถกถาจารย์ก็เลยนำเรื่องของทิฎฐิหกสิบสองซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับตอนนี้ก็ว่าไปจนจบทิฎฐิหกสิบสองแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังฟังแล้วจะเข้าใจ ไหมแต่ว่า ตอนนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าสรุปแล้วว่าทิฎฐิหกสิบสองนั้นเนี่ยถือว่าเป็นมิจฉาทิฎฐินะครับ ในตอนท้ายพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายของพระตถาคตซึ่งมีเครื่องนำไปในภพอันขาดแล้วตั้งอยู่เพียงใด เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ยังเห็นอยู่เพียงนั้นเมื่อกายแตกแล้วถือเอาซึ่งชีวิตข้างหน้าย่อมไม่มีเทพยดามนุษย์แลเห็นเหมือนกับมะม่วงที่หล่นไปจากขั้วแล้วฉะนั้น เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระอานนทเถระเจ้าก็จึงกราบทูลขึ้นว่า เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักธรรมปริยายอันนี้มีชื่อว่าอย่างไร พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าดูก่อนอานนท์ มีชื่อว่าธรรมชาละ ข่ายแห่งธรรมบ้าง พรหมชาละข่ายแห่งพรหมบ้างทิฏฐิชาระ ข่ายแห่งทิฏฐิบ้างอนุตตรสังคามวิชัยตำราพิชัยอย่างเยี่ยมบ้าง ดังนี้ เมื่อพระพุทธองค์ บอกแก่พระอานนท์ดังนั้นแล้วในภิกษุทั้งหลายต่างก็แสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพรหมชาลสูตรนี้จบลงแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในหมื่นแห่งโลกธาตุทั้งปวงเนี่ยก็มีเสียงกรัมปนาทหวั่นไหวเหมือนแผ่นดินไหวนะครับ เมื่อสิ้นลงแล้วใน สูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงถึงทิฏฐิหกสิบสองเนี่ยนะครับทั้งพรหมและก็เทวดาและก็มนุษย์ มีดวงตาเห็นธรรม เป็นเบื้องต้นนะครับบางคนก็สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปและก็เข้าใจเรื่องความเห็นนั้นตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ เราก็คงจะต้องจบลงเรื่องทิฏฐิซึ่งนำมาเสริมมาไว้ในภูริทัตภาคพิสดารนะครับเป็นตอนที่สามเพราะฉะนั้นความเห็นผิดทั้งหมดเนี่ยสรุปลงย่อๆก็คือว่าเป็นพวกที่เห็นว่าโลกเที่ยงแต่ว่าเที่ยงในลักษณะที่ตนได้มีประสบการณ์มาแล้วก็คิดเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นโลกนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง มันเป็นสัจธรรมแล้วก็เป็นธรรมที่ลึกซึ้งนะครับก็จะต้องศึกษาแล้วก็พิจารณาให้ละเอียดจึงจะสามารถเห็นได้ตามความเป็นจริงเอาละครับท่านผู้ฟังครับ อาจารย์เช้า Channel ก็ แหมนำเรื่องยากมาฝากท่านถึงสามตอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาแล้วก็คิดหารายละเอียดดูนะครับโดยทางลัดที่จะเข้าไปสู่ความเข้าใจนั้นก็คือการปฏิบัติธรรมทำสมาธิเจริญภาวนาครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับช่วยกันกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนามาท่านก็จะได้รับชมก่อนใคร